<laughs> เนี่ยเหรอตัวเนี้ยเหรอ
เจ้าของ
เนี่ยเหรอตัวสีเนี้ยเหรอหัวแดงเนี่ยเหรอ
เออน่าน่ารักมากเลยตัวแดงๆเนี่ย
อุ้ย สวยมากเลยค่ะนกแก้ว ชอบตัวสีเหลืองนะอยู่ตรงนู้นน่ะ
นี่มักสองตัวนี่มันใหญ่ดี
ตัวอย่างเจี้ยนี่มันเขาเรียกพันธุ์อะไรเนี่ย ฮะ
พัน
พันธุ์อะไร ข่าวนะคะ น้องนกแก้วนะคะอู้เสียงดังมาก ร้องอะไรเสียงดังขนาดนี้ ตัวสีเหลืองก็สวยฉันชอบตัวสีเหลืองว่ะ
ตัวแดงๆนี่ก็งาม
ฉันชอบตัวสีเหลืองเนี่ยสวย อันนี้อันนี้พันธุ์อะไรไม่รู้นะคะเนี่ยเราไม่รู้จักหรอก
เอ้าหมาก็ได้น้ำใช่ไหมเว้ย
อุ้ยสวยจังเลยคุณแม่ โอ้ยดากมันยังพิงหรือจะเป็นอีหยัก
นกอะลูกมาดูนี่
น่าฉันชอบตัวสีเหลืองนะสวยนะ
ถ่ายรูปก็ไม่เห็นกรงนก
ตัวสีเหลืองสวยงามมากนะคะนี่นะคะพามาดูนกนะคะนก
หัว
เมื่อก่อนมันจะมีนกแก้วไอ้นี่ด้วยนะซันคอนออู้นุ่นซันคอนัวอยู่ทางนู้น
อ่านนกอ่ะ ทั้งคุณมีแต่ตัวใหญ่ๆ
เออทางนี้มีตัวสีน้ำเงินกับตัวสีแดงพันอะไรเนี่ย
ทำไมยายคือสวยแถวันนี้ไหม
อันนั้นสีเขียว
<laughs>
อันนั้นตัวสีเขียวนั่นนะ
เนี่ยชอบตัวสีเหลืองนะงาม อันนี้พันอะไรบุเนาะแต่
ไหน
นกแก
ว่าทางนู้นน่ะซัน้คอนัวเนาะ
ว อืม
ซันคอนัว
ใช่นกแก้ว
แก้วจ๋า
เออแก้วจ๋า
กินบ่วะสัน
นี่มึงมาเอาลูกสาวมึงนี่พี่
โอ้ไม่กิน
เนี่ย
นก
ลูกสาวมึงมาด้วยเนี่ย
โอ้มีสีเหลืองสีเขียวสีขาวด้วยเ
สีสวยมากดู
เมื่อกี้ได้
ลย
เอ้านกมาออกกล้องสีสวยมาก
มาขวมกระถาง
เนี่ยนกตัวแดงๆนี่ก็ออกกล้องสวยมาก
เดี๋ยว
ว้า
เออนี่แหละคุยกันไม่รู้เรื่องหรอกได้ยินแต่เสียงนกเจียวจาวอ่ะไม่
ว เอามาไล่นกเห็นอย่าง
<laughs> ไม่เฉย
เนี่ยได้โตบักไง
อิงว่าก่อกวนบ้านเขาเสียงดัง
อืม ไป
ไปกลับเร็ว
ไปไปเร็วๆ
เออสีสวยมาก
อุ้ยมีสีฟ้าด้วยดูสิสีฟ้าน่ะสวยเออ
อุ้ยสีน้ำเงินน้ำเงินก็สวยเนาะ
สีเหลืองก็
สีน้ำเงินหน่อยเออ
อันสีเหลืองกับสีเขียวอันนั้นโคตรแจ่มเลยว่ะ
เออ
นี่นะคะวันนี้นะคะพาพม่านะคะ
งามเนาะนะแม่ตัวน้อย
พาพม่ามาดูนก
พ่อไปแล้ว
นกเขาบ้าน
พ่อไปแล้ว
นกเขาบ้านอีโรย
นกเขา แก้วพ่อไปแล้วนุ่นพ่อไปแล้ว
ไปมันไปขึ้นรถน้ำพอมันนุ่นไป
นั่นน่ะพ่อไปแล้ว
ยังเดินไป
ร้านกูมีหอดนกเขาบัดนี้
นี่ค่ะพามาดูนกอุ้ยสวยมากเลยเนี่ย
ว่ามันเข้าไปบ่ได้เนาะ
สวยๆงามๆนะคะดูนางเล่นกล้องด้วยนะคะ
อุ้ยร้อน
ทางนี้ก็มีอีกนะคะมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะพามาเยี่ยมชม
มันก็เห็นน่ะ
เราก็ยืนอยู่เฉยๆสิเข้ามาแล้วนะ อุ้ยสวยมากเลยสวยอ่ะ อันนี้พันธุ์อะไรวะ
ไม่รู้จักพันนก
ฮะ
ไม่รู้พันนกอะไร
ว้าย ทำไมมันแตกตื่นอย่างนี้มันมันตื่นไม่ใช่พินคักๆแล้วนี่ เฮ้
ตื่นเคลื่อนแล้วจ้า
อุ๊ย หลายสีอ่ะ
เนี่ยชอบ
ย่ามีสีน้ำเงินสีฟ้างามงาม
นั่นน่ะสีฟ้าอันนั้น
มานี่น้องพี่มาดูนี่
กับสีเขียวๆอันนั้น
ปาปากลับ